จะไม่มีค่าช่างแม้แต่บาทเดียวเพราะว่าทำเองนะครับผมใครทำเองได้ก็อยากให้ทำเองนะครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง YoungTrips อย่างเป็นทางการนะครับใน EP นี้นะครับเราอยู่เจ้ารถคันเดิมเลย Forza สามร้อยห้าสิบ แต่หน้าตาของเขาเปลี่ยนไปเดี๋ยววันนี้เราไปดูรายละเอียดว่าคนที่จะทำหน้าซิ่งเนี่ยใช้งบประมาณเท่าไหร่และก็ต้องทำส่วนไหนบ้างนะครับไปดูกันเลยครับผม
Thoughts and mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day.
โอเคครับผมสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง YoungTrips นะครับ
Okay.
ก็วันนี้นะครับผมจะมาอธิบายแล้วก็แนะนำเพื่อนๆนะครับสำหรับเพื่อนๆสาย Forza นะครับเขาทำหน้าซิ่งเนี่ยเขาใช้อะไรบ้างและงบประมาณอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมเนี่ยได้ทำการเอารูปเจ้ารถคันนี้ของผมนะครับลงในกลุ่ม Forza แล้วก็มีเพื่อนๆเนี่ยคอมเมนต์ถามกันมาเยอะมากว่ากระจกซื้อที่ไหนไฟเลี้ยวซื้อที่ไหนครอบชิวซื้อที่ไหนนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูรายละเอียดว่าผมเนี่ยใช้ keyword อะไรในการค้นหาสินค้านะครับแล้วก็ราคาเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเลยครับผมโอเคเดี๋ยวผมเริ่มเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลาชิ้นแรกนะครับที่เพื่อนๆเนี่ยถามกันมาเยอะมากคือกระจกชิ้นนี้นะครับอ่าซึ่งผมก็เรียกตามที่ที่ผมซื้อมาเลย keyword จากร้านค้าที่ผมซื้อมาก็คือเขาเรียกว่ากระจกหลบจ่านะครับผมก็คือกระจกตัวเนี้ยมีไว้เพื่อหลบจ่าหลบเลี่ยงการโดนปรับนะครับแต่ว่าไม่ได้มีไว้เพื่อดูนะครับเพราะว่ากระจกเนี่ยมันอยู่มุมนี้ซึ่งถ้าเรามองกระจกเนี่ยมันเห็นแต่มือมันสะท้อนภาพมาเนี่ยเห็นแต่มือเรานะครับมันไม่ได้เห็นรถคันหลังเลยมันเอาไว้หลบจ่าก็คือหลบเลี่ยงใบเสร็จเอ้ยหลบเลี่ยงใบสั่งจากจ่านะครับผมโอเคเพื่อนๆก็ถ้า Shopee Lazada ก็ search ไปเลยกระจกหลบจ่าไม่ก็กระจกข้าง Forza สามร้อยห้าสิบ ประมาณนี้นะครับถัดมาชิวซิ่งชิวซิ่งก็คือชิวชิ้นเล็กเนี่ยแหละก็ไม่ได้เป็นชิว touring แล้วก็ไม่ใช่ชิวเดิมก็จะเป็นชิวทรงเล็กเขาจะตัดขอบชิวเนี่ยมาพอดีกับขอบรถเลยรูปทรงเนี่ยเขาจะเหมือนกับขอบรถเลยทำให้ทัศนวิสัยเนี่ยมันโล่งมากถ้าเทียบกับรถเดิมนะครับมันโล่งเพราะว่าเราเอาตัวครอบชิวออกไปด้วยนะครับมันก็จะดูโล่งมากๆนะครับก็ลมเย็นดีนะครับจากประสบการณ์ตรงลมลมเย็นแล้วก็รู้สึกโล่งตานะครับผมก็ไม่มีตัวครอบชิวตรงนี้เข้ามาก็จะเห็นเป็นชิวโล่งๆแบบนี้นะครับถัดมาเป็นตัวครอบชิวเพียวคาร์บอนคาร์บอนแท้นะครับผมเป็นตัวครอบชิว ลักษณะเนี่ยมันก็จะเหมือนคล้ายๆกับตัวครอบชิวเดิมๆนะครับแต่ทีนี้ มันก็จะถูกตัดส่วนที่มันเทอะทะข้างบนออกไป ให้เหลือแต่ตัวครอบตรงนี้ เพื่อที่จะบัง บังช่องลมบังน็อตนู่นนี่นั่นนะครับให้มันสวยงามให้มันดูไม่เลอะเทอะให้มันดูไม่โล่งนะครับ ก็จะเป็นการคล้ายๆกับเอาชิวเอาตัวครอบชิวเดิมเนี่ยมาตัดส่วนข้างบนออกนะครับ <coughs> มันก็จะดูโล่งนะครับผมดูสปอร์ตยิ่งขึ้น ถัดมา ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวที่เราเลือกใช้นะครับก็จะเป็น ตัวอุดกระจกพร้อมไฟเลี้ยวมาในตัวนะครับผม และเขาก็จะมีดีเลย์มาให้ด้วยนะครับสำหรับไฟเลี้ยวตัวนี้ ไฮไลท์อยู่ที่ลักษณะการใช้งานนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลย นี่ ความหล่อของเขาอยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆนี่เลย ความหล่อของเขาคือเขาเป็นไฟวิ่งนะครับ ถ้าเราดูในวิดีโอเนี่ยมันอาจจะกระพริบเพราะว่าด้วยเฮิร์ตของวิดีโอ แต่มองด้วยตาเปล่ามัน smooth มันวิ่งสวยงามเลยสำหรับไฟตัวนี้นะครับ นี่ วิ่งคู่กันเลยนะครับผม ประมาณนี้ นะครับ ก็ถือว่าสวยอะมุมมองผมว่ามันสวยมากนะครับผมเดี๋ยวผมลองปิดไฟเลี้ยวให้ดู พอปิดไฟเลี้ยวเนี่ยในโคมตัวเนี้ยเขาก็จะเป็นไฟหรี่มาให้ นี่เป็นไฟหรี่สีขาวนะครับ ก็สวยงามเลยทีเดียว ดูไกลๆมันก็จะเป็นเส้นขาวๆแบบนี้ อ่ะ นะครับเป็นไฟหรี่สีขาว ถ้าเราเลี้ยวเมื่อกี้ผมเปิดไฟผ่าหมากอ่ะเราลองเลี้ยวดู เลี้ยวมันก็จะวิ่ง หนึ่งข้างเนี่ยวิ่ง ข้างนี้นะเพื่อนๆวิ่งข้างนี้เป็น daylight เป็นไฟหรี่ ติดตลอดเวลา อ่า ส่วนอีกข้างหนึ่ง เป็นไฟเลี้ยววิ่ง โอ้โหอย่างสวยนะครับเพื่อนๆ <laughs> สวยมากแล้วก็ ใช้ประมาณนี้ครับก็คือหนึ่งชิวซิ่ง สองกระจกหลบจ่า สามตัวอุดกระจกพร้อมไฟเลี้ยว สี่ตัวครอบนะครับ ตัวครอบชิว อ่ะ พีสิบล้อไปแล้ว สี่ตัวครอบชิวนะครับตัวครอบชิวนี้ก็จะเป็นชิวอ่าตัวครอบชิวคาร์บอน pure carbon ก็ เพิ่มความสวยงามถามว่าไม่ใส่ได้ไหมไม่ใส่ได้ แต่ก็จะเป็นอีกลุคหนึ่งก็จะดูโล่งๆดูเปลือยๆหน่อยนะครับแต่นี้ ครอบเพื่อความสวยงามนะครับ ก็หลังจากเปลี่ยนมาเนี่ย ความรู้สึกนะมันโล่งหน้าดูโล่งมากๆเลยแล้วก็ อีกความรู้สึกหนึ่งคือไม่ว่าจะเจอเพื่อนเจอน้องเจออะไรเขาก็ชมว่ารถเนี่ย มีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับผมดูดูไม่ผู้ใหญ่แล้วดูวัยวัยรุ่นแล้วนะครับ <laughs> ดูวัยรุ่นขึ้นมานะครับผม อ่ะต่อมาเรามา คุยเรื่องราคาดีกว่า ราคาของเซ็ตเจ้าหน้าซิ่งอันนี้นะครับ คือ อย่างแรกเลยเดี๋ยวเรามาดูกระจก กระจกข้างนะครับในช็อปออนไลน์ เช่น Shopee Lazada นะครับ ในช็อปออนไลน์พวกเนี้ยอยู่ที่คู่ละ เจ็ดถึงแปดร้อย บาทนะครับผม ของ Revolution นี่ สังเกต อ่ะโฟกัสไม่ค่อยเห็น มีขูดนิดนึงนะครับ ตอนติดตั้งติดตั้งไม่ดี ของ Revolution นะครับราคาก็อยู่ประมาณ หก เจ็ด แปดร้อย ประมาณนี้ผมไม่มั่นใจนะครับผม ถัดมาเป็นชิว ตัวชิวนะครับเป็นตัวชิวสั้นหรือว่าชิวซิ่งที่เขาเรียกกันที่ฮิตเนี่ยเขาจะคิดสีใสๆไฮบริดฟ้าไฮบริดแต่ผมเนี่ยชอบ ให้มันคุมโทนดุๆนะครับ ชิวสั้นตัวนี้ผมได้มาราคา ไม่เกินสี่ร้อยบาท ประมาณสามร้อยห้าสิบ สามร้อยหกสิบประมาณนี้ ตีไปว่าไม่เกินสี่ร้อยนะครับผม ถัดมา นี่เจ้าไฟเลี้ยวเดี๋ยวผมปิดก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวงบบานปลายได้ซื้อแบตลูกใหม่ โอเคเจ้าไฟเลี้ยวนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับผมจะเป็นตัวอุดกระจกพร้อมไฟเลี้ยว ส่วนยี่ห้อล่ะเดี๋ยวผมดูให้แป๊บหนึ่งเผื่อเพื่อนๆน่ะจะได้เอา ไป search นะครับผม เอา keyword ไป search กันเลย อุดกระจกนะครับเป็นของ เอส เอ็น บี นะครับผม เป็นแบรนด์นี้ เอส เอ็น บี เห็นไหมอะ ปึ๊บปึ๊บมันไม่โฟกัสไม่ถนัดด้วยอ่ะ อุดกระจกนะครับเป็นของ เอส เอ็น บี นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับผมพร้อมไฟเลี้ยววิ่งและในในไฟเลี้ยวเนี่ยเขาพ่วงดีเลย์มาด้วยถัดมาเป็นตัวครอบชิวคาร์บอน ครอบชิวคาร์บอนชิ้นนี้นะครับผมมาผมได้มาเนี่ยราคา หนึ่งพันแปดร้อย กว่าบาท หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ตีไปว่า หนึ่งพันเก้าร้อย รวมค่าส่งนะครับผม โดยราคาโดยรวมก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาบวกดีกว่า บวกคร่าวๆว่าเพื่อนๆเนี่ยที่จะทำหน้าซิ่งเนี่ย ใช้งบกี่บาทนะครับผมอันนี้ของผมจะไม่มีค่าช่างเลยนะครับ จะไม่มีค่าช่างแม้แต่บาทเดียวเพราะว่าทำเองนะครับผม ใครทำเองได้ก็อยากให้ทำเองนะครับฝึกฝีมือนะครับประหยัดด้วยโอเคมาดูดีกว่า อย่างแรกอ่ะเดี๋ยวให้ดูรถชัดๆดูเครื่องคิดเลขเบอร์ๆนะครับ อย่างแรกนะครับ กระจกข้าง อยู่ที่ตีไปกลมๆเจ็ดร้อยบาท อย่างที่สองชิลตีไปกลมๆสี่ร้อยบาท อย่างที่สามอุดกระจกพร้อมไฟเลี้ยวตีไปกลมๆ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท อย่างที่สี่ตัวครอบชิลจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้สวยเหมือนกันหมด ตีไปกลมๆ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท นี่ครับโอ้โห นี่ผมเพิ่งรู้ตัวนะว่าใช้เงินไป สี่พันสี่ร้อย บาทนะครับในการทำรถครั้งนี้ เพิ่งรู้ตัวเลยเพราะว่า กดอย่างเดียวเข้าแอปกดอย่างเดียวไม่เคยมาคำนวณว่าหมดตังค์ไปเท่าไหร่นี่ยังไม่รวมสปอตไลท์ยังไม่รวมโลโก้ ยังไม่รวม Kevlar นะ ผมไม่กล้าคิดตังค์อ่ะไม่ค่อยอยากจะคำนวณว่าแต่ละชิ้นเท่าไหร่เพราะว่า ซับจางครับช่วงนี้ โช้คก็ใส่โช้คเดิมแล้วนะครับผม ก็มีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆคนไหนเนี่ย สงสัยอะไรเกี่ยวกับหน้าซิ่งสงสัยอะไรเกี่ยวกับ Forza คันนี้สงสัยชิ้นไหน ถามมาได้เลยในคอมเมนต์เดี๋ยวผมตอบนะครับไม่ก็ ถ้าผมไม่ตอบก็ทักมาในเพจละกัน นะครับประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไรมากวันนี้ผมก็มาบอกว่า ซื้ออะไรยังไง keyword อะไรราคาเท่าไหร่โดยรวมราคาเท่าไหร่ก็ประมาณนี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ท่านเพื่อนนะครับชอบคลิปนี้หรือว่าได้ความรู้สาระจากคลิปนี้ได้ความรู้ว่าจะทำหน้าซิ่งเนี่ยงบเท่าไหร่ชิ้นไหนราคาเท่าไหร่บ้างท่านเพื่อนได้ความรู้จากตรงนี้นะครับผมรบกวนนะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe กับช่อง YoungTrips ด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับแล้วก็ คลิปนี้ผมพูดอะไรผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและเจอกันใหม่ อี พี หน้าเดี๋ยวเรามาดูว่า อี พี หน้าเนี่ยเราจะพาเพื่อนทำอะไรจะมา ดี ไอ วาย อะไรหรือเปล่าเกี่ยวกับ Forza คันนี้นะครับ
Some mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day.